สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการในหลวงในดวงใจค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการในหลวงในดวงใจทีมงานของเราขอนำคุณผู้ชมมาสัมผัสกับกิจกรรมในภาคประมงโดยเฉพาะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาประมงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แน่นอนว่าโดยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เกิดขึ้นมาเป็นโครงการน้อยใหญ่ให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าของประเทศไทย ได้ประกอบอาชีพกันอย่างมีความสุข อาชีพประมงก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งค่ะที่พระองค์ ทรงเล็งเห็นแล้วก็สร้างโอกาสให้แก่ราษฎรในทุกพื้นที่ จนวันนี้กิจกรรมก็เกิดมาเป็นศูนย์พัฒนาประมง พื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริแน่นอนวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องนี้ในภาคประมงนะคะ กับตัวแทนจากศูนย์พัฒนาประมงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ว่าที่ร้อยตรี chairat พุ่มช่วยในฐานะนักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษจะนำชมศูนย์บ่มเพาะที่นี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเรียนถามนิดนึงค่ะว่าที่มาในเรื่องของการก่อตั้งศูนย์พัฒนาประมงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเราก่อเกิดมาได้อย่างไร แล้วก็นานหรือยังคะที่เรา รับใช้พี่น้องประชาชนในภารกิจหลักด้านประมงอะค่ะ
ครับผมก็ด้วยพระราชดำริของในหลวงนะครับเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2536 ณ
ค่ะ
พระตำหนักทักษิณราชนิเวศนะครับ ให้ก่อตั้งศูนย์ประมงบริเวณประตูอุทกวิภาสประสิทธิ์นะครับเพื่อศึกษาวิจัยด้านประมงครบวงจรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประมงในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อศึกษาในเรื่องของการระบบ การจัดการน้ำเสีย จากการเลี้ยงกุ้งนะครับ
ค่ะ
จากนั้นมาครับกรมประมงก็ได้เล็งเห็นความสำคัญ น้อมพระราชดำริได้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาประมงขึ้นมานะครับและเปิด ให้บริการ กับประชาชนเมื่อปี 2543 เป็นต้นมาครับผม
ค่ะ ภารกิจหลักๆของเรานั่นก็คือเราทำในเรื่องอะไรบ้าง
ภารกิจหลักของศูนย์ก็คือว่าทำหน้าที่ในการศึกษาค้นคว้าวิจัย
ค่ะ
ด้านการประมงนะครับ ทั้งด้านประมงน้ำจืดและประมงชายฝั่ง
ค่ะ
นะครับนอกจากศึกษาวิจัยแล้วก็ยังมีหน้าที่ในเรื่องของการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติทั้งสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำชายฝั่งเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือผลิตพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนใจอาชีพประมงต้องการจะเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ค่ะ
หาสัตว์น้ำไม่ได้ก็ติดต่อซื้อได้ที่นี่ครับผม
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของชลประทานน้ำเค็ม ทางกรมประมงได้ มีระบบชลประทานน้ำเค็มในพื้นที่ 4 แห่ง
ค่ะ
นะครับก็คือแห่งแรกก็คือโครงการชลประทานน้ำเค็มบ้านหน้าโกดนะครับเปิดเมื่อปี 2537 นะครับแล้วก็อีก
ค่ะ
3 แห่งก็คือโครงการชลประทานน้ำเค็มบ้านท่าพญาโครงการชลประทานน้ำเค็มบ้าน หน้าสตนโครงการน้ำเค็มบ้านบ่อคนทีซึ่งเปิดให้บริการ พี่น้องประชาชนในพื้นที่เมื่อปี 2548 ครับผม
ค่ะ ในส่วนของการผลิตสัตว์น้ำที่ศูนย์ที่นี่เนี่ย
ครับผม
เราผลิตสัตว์น้ำประเภทชนิดอะไรบ้างคะที่สำหรับแจกจ่ายหรือว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาซื้อหาไปเลี้ยง
ครับผม อย่างแรกก็คือเอาเป็นสัตว์น้ำจืดก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่งผลิตต่อเนื่องมาตั้งแต่เปิดโครงการ
ค่ะ
สัตว์น้ำตัวหลักก็คือกุ้งก้ามกรามครับกุ้งก้ามกรามนี้เป็นสัตว์น้ำหลักคู่กับแม่น้ำปากพนังเพราะนั้นเมื่อเราปิดประตู
ค่ะ
สร้างประตูระบายน้ำปิดกั้นแบ่งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับวงจรชีวิตส่วนหนึ่งก็จะเปลี่ยนไปนะครับทางกรมประมงก็มีหน้าที่ที่จะรักษากุ้งก้ามกราม
ค่ะ
นะครับให้อยู่คู่ กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังตลอดไป
อย่างแรกก็คือกุ้ง
กุ้งก้ามกรามนะครับ
อย่างที่สองคือ
อย่างที่สองก็คือปลาครับปลาก็จะมีปลาตะเพียนขาวปลายี่สกเทศแล้วก็ปลาบ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ปล่อย
ซึ่งโรงเพาะนี้ก็อยู่ด้านหลังนี่เอง
อยู่บริเวณด้านหลังนี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ชัยรัตน์เนี่ยนำน้องใหม่แล้วก็ทีมงานไปชมแต่ละจุดนิดนึงไหมคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำกระบวนการและขั้นตอนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างที่ศูนย์นะคะไปเลยค่ะ
ได้ครับผม ครับ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับโรงเพาะ สัตว์น้ำโรงแรกที่พี่ชัยรัตน์นำเรามานั่นก็คือโรงเพาะพันธุ์ปลา บ่อแรกเป็นปลาชนิดอะไรคะ
เป็นปลาตะเพียนขาวครับ
ค่ะ
ซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือว่าเป็นลูกปลาหลังจากที่เราทำการฉีดฮอร์โมนนะครับแล้วก็ปล่อยให้พ่อแม่พันธุ์ผสมกันเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไข่ฟักเป็นตัวแล้วก็มารวบรวมไว้ในบ่อซีเมนต์อย่างที่เห็นเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับจะเห็นว่าลูกปลาเนี้ยจะมีความหนาแน่นมากนะ
ค่ะ นี่อายุเขาประมาณเท่าไหร่ได้คะขนาดนี้
อายุประมาณ3 วันครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปอนุบาลในบ่อดินซึ่งได้เตรียมบ่อไว้เรียบร้อยแล้วครับซึ่งจะทำให้ปลา
ค่ะ
ที่ได้เนี้ยมีความเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงพร้อมที่จะ ไปใช้ชีวิตในธรรมชาติในแม่น้ำลำคลองในปากพนังต่อไป
ค่ะ แล้วเราต้องใช้เวลาเพาะเลี้ยงเขาเนี่ยตั้งแต่แรกออกจากไข่เลยจนกว่าจะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำได้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนครับ
1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนแต่ว่าที่พี่ชัยรัตน์ถือนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นลูกปลาตะเพียนขาว
ครับผม ครับผมอายุ
อายุ 3 วันนะคะเดี๋ยวอยากจะให้ซูมให้ชัดๆนิดนึงค่ะ
3 วัน หลังจากลูก ปลาตะเพียนขาวฟักเป็นตัวเมื่อสักครู่ได้เห็นอายุประมาณ3
ค่ะ
วัน
ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะย้ายลูกปลาทั้งหมดนะครับไปอนุบาลต่อในบ่อดินซึ่งจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือน
ค่ะ
นะครับก็จะได้ลูกปลาพร้อมที่จะปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อใช้ชีวิต หลบหลีกศัตรูอย่างปลอดภัยเจริญเติบโต
ค่ะ
นะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้จับไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ขยายพันธุ์เป็น ต่อไปในธรรมชาติ
อย่างเจ้าปลาตะเพียนขาวในบ่อนี้คือพร้อมที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติได้หรือยังคะ
นะ พร้อมที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติได้แล้วครับเมื่อเช้านี้ก็ได้ทำการรวบรวมไปปล่อยที่วัดวังคล้องจำนวน 400,000 ตัว
ค่ะ
ซึ่งในการปล่อยนี้ทางศูนย์ได้ร่วมมือกับชุมชนนะครับติดต่อประสานมาก็อย่างเช่นวันนี้เป็นวันพระนะครับหลังจากทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะร่วมปล่อยปลาด้วยกันที่วัดวังคล้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเช่นกรณีของชาวบ้านที่หรือว่าหน่วยงานราชการที่เขาอยากจะได้รับพันธุ์ปลาไปเพื่อที่จะไปปล่อยเนี่ยเรามีกรณีไหมคะว่าต้องเป็นกรณีไหนต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือว่าชาวบ้านรวมถึงการซื้อหาไปเพื่อเลี้ยงในการพาณิชย์ตรงนี้เรามีข้อจำกัดในการให้บริการยังไงคะ
ครับผม ในเรื่องของการให้บริการครับก็คือในค่าบริการสาธารณะนะครับก็คือว่าทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นว่าปล่อยสู่แม่น้ำลำคลอง
ค่ะ
ปล่อย สำหรับ เลี้ยงเป็นอาหารกลางวันสำหรับโรงเรียน
ค่ะ
นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะว่าเกษตรกรคนนั้นสนใจจริงๆอยากจะสาธิตทดลองเลี้ยงแล้วก็มาศึกษาแล้วก็ไม่มีพันธุ์ปลานะทางศูนย์อาจจะสนับสนุนไปรายบุคคลได้
ค่ะ บริการฟรีไปก่อน
ครับผมในครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือในเรื่องของการปล่อยเพื่อ มีประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ
นะทางสาธารณะก็อย่างเช่นปล่อยคือสู่แม่น้ำลำคลองครับผม
ค่ะ อย่างเช่นกิจกรรมสมมุติว่าทางสถานีโทรทัศน์เนี่ยร่วมกับทางจังหวัดจะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการปล่อยพันธุ์ปลาแล้วก็ปลูกป่าอย่างเงี้ยเราก็ขอความอนุเคราะห์พันธุ์ปลามาที่ศูนย์ได้
ปล่อย มาที่ศูนย์ได้เลยครับด้วยความยินดีครับตรงประเด็นเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจัดกิจกรรมแบบนั้นนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่า เยาวชนนะครับประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมแต่ละคนก็
ค่ะ
จะสร้างจิตสำนึกในการรักพันธุ์สัตว์น้ำ
ค่ะ
ดูแลพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ เจ้าลูกปลาตะเพียนขาวที่กำลังจะปล่อยได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน้าตาเขานิดนึงได้ไหมคะว่าตัวโตขนาดไหน
ครับผม
อันนี้ถ้าวัดขนาดเนี่ยเราต้องกะไหมคะว่าต้องให้ได้ขนาดเท่าไหร่ความยาวของลำตัวเท่าไหร่ถึงจะปล่อยได้หรือว่าวัดตามห่วงระยะเวลาการเกิด
ปกติใช้ห่วงระยะเวลาการเกิดนะครับแต่ว่าด้วยอายุขนาดนี้นะครับเห็นว่าลูกปลานี้จะมีขนาดโตแล้วนะครับจะมีความแข็งแรงที่สามารถหลบหลีกศัตรูแล้วก็สามารถไปหากินเองตามธรรมชาติได้แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ในโรงเพาะปลาน้ำจืดเนี่ยนอกจากปลาตะเพียนขาวแล้วยังมีปลาชนิดอะไรอีกคะ
ครับผม สำหรับ ปลาสำหรับปล่อยก็นอกจากนั้นก็จะมีปลายี่สกแล้วก็ปลาบ้า
ค่ะ
นะครับและอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นปลาสำหรับผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ
เป็นปลานิลครับปลานิลนี้จะไม่ปล่อยแล้วเพราะว่าเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นเพราะว่าถ้าปล่อย
ค่ะ
ลงสู่แหล่งน้ำอาจจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ขั้นตอนที่เห็นเนี้ยก็คือว่า
อันนี้คือลูกปลาพันธุ์อะไรเอ่ย
ลูกปลานิลครับ
ค่ะ
ลูกปลานิลศิลดา3นะครับซึ่งเป็นการปรับปรุงพันธุ์โดยกรมประมงขึ้นมานะครับ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกขั้นตอนทำอะไรคะพี่ชัยรัตน์
ก็เป็นการ อนุบาลครับก็โดยปกติปลานิลเนี่ยครับหลังจาก ออกไข่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แม่ปลาก็จะเลี้ยง ลูกปลาโดยการอมไว้ที่ปาก
ค่ะ
นะครับนะเราพัฒนามาด้วยการแยกมาฟักนะเพื่อเพิ่มอัตราการรอดได้มากขึ้นโดยมาใส่ในกลวยนะครับอย่างที่เห็น
ค่ะ อื
นะครับในกลวยเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยก็ถุงไข่แดงเนี้ย
ม
จะยังใหญ่อยู่นะครับการว่ายน้ำของลูกปลาเนี้ย
ค่ะ ยังทรงตัวได้ไม่ดี
ยัง ตรงตัวไม่ดีไม่อิสระนะครับหลังจากถุงไข่แดงยุบเนี่ยครับนะสามารถว่ายน้ำอิสระแล้วเนี่ยเราก็แยกไปอนุบาลในกระชังอนุบาลหรือว่าในบ่ออนุบาลต่อไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
พี่ชัยรัตน์คะยังมีพันธุ์ปลาชนิดอื่นอีกไหมที่เรากำลังจะเริ่มทดลองเลี้ยงอยู่อ่ะ
ครับที่เห็นที่ปิดฝาแล้วก็เป็นสีดำอยู่นี่นะครับได้ศึกษาในเรื่องของการ เลี้ยง ปลาบู่ทรายนะครับ
ค่ะ
ในที่กักขังนะครับว่า มีการเจริญเติบโตเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะ
สามารถ พัฒนาไปสู่การเลี้ยงในพื้นที่ได้หรือไม่นะครับ
อันนี้ด้านในมีปลาบู่แล้ว
และ มีปลาบู่แล้วครับเดี๋ยว
เดี๋ยวดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้เปิดได้เลยใช่ไหมคะ
ขอ เปิดได้เลยครับผมขอบอกนิดนะครับปลาบู่เนี้ยเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่ว่ามีมากในแม่น้ำปากพนังในอดีตนะครับ
ค่ะ
จึงสนใจที่จะศึกษา ตัวนี้นะครับ ตรงนี้แต่ละช่องนี้มีปลาบู่ตัวเดียว นะครับซึ่งเป็นการแยกเลี้ยงเพราะปลาบู่โดยธรรมชาติเนี้ย
ค่ะ
ก็จะนอนฝังดินอยู่ที่พื้นโคลนนะครับแล้วออกหากินเวลากลางคืนจึงจำลองตู้นี้ให้มืดนะครับแล้วก็แยกเลี้ยงเดี่ยว
แล้วเราเอาพันธุ์ปลาบู่มาจากไหนเอ่ย
ครับ ปลาบูเนี้ยตอนนี้ก็คือว่ารวบรวมในพื้นที่นะครับ นำมาทดลองเลี้ยงครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งทางศูนย์ก็ได้รวบรวมเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ไว้ในบ่อดิน
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าลูกปลาตัวไหนเนี่ยเขาแข็งแรงหรือว่าไม่แข็งแรง
ครับผมก็คือไอ้หลังจากปลาที่รวบรวมมาจากบ่อดินนะครับส่วนหนึ่งเขาจะได้รับไอ้การบอบช้ำจากการไอ้ลากอวนนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้น ตัวที่แข็งแรงไม่แข็งแรงเนี้ยดูได้ง่ายๆนะครับเมื่อเราให้น้ำใหม่นะครับน้ำใหม่ที่หยดลงไปเนี้ยปลาที่แข็งแรงจะว่ายมาเล่นน้ำมารับน้ำใหม่
ที่กระโดดรับน้ำอยู่นะจะเป็นตัวแข็งแรงค่ะ
ครับผม ตัวแข็งแรงแต่ตัวที่ว่ายเอื่อยๆนะคือตัวนั้นไม่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นปกตินะครับปลาหลังจากที่เรารวบรวมจะมีการบอบช้ำส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะส่วนที่บอบช้ำเราก็คัดแยกออกไปนะครับเอาเฉพาะตัวที่แข็งแรงนะครับปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ
ค่ะ นอกจากโรงเพาะปลาน้ำจืดแล้วมีกุ้งด้วย
ที่นี่จะมีการผลิตกุ้งก้ามกรามด้วยครับผม
ค่ะฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับโรงถัดไปครับ
เดี๋ยวเรานำคุณผู้ชมไปชมหน่อยไหมไปเลยค่ะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
คุณผู้ชมค่ะมาถึงโรงที่สองการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม
ครับผมครับ
อันนี้กุ้งอายุเท่าไหร่แล้วคะที่เลี้ยงอยู่ในบ่อเนี่ย
กุ้งนี้อายุประมาณ2 สัปดาห์ครับ
ค่ะ
2 สัปดาห์ครับ
แล้วเราให้อะไรเขาเป็นอาหารคะ
ตอนนี้จะให้ไรน้ำเค็มหรือว่าอาร์ทีเมียเป็นอาหารนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากกินอาร์ทีเมียเมื่อเขาโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งปกติเราจะให้ไข่ตุ๋นก็คือไข่แล้วก็มาตุ๋นแต่ตอนนี้เพื่อความสะดวกขึ้นเราก็จะพัฒนามาใช้ให้อาหารสำเร็จรูป
ขอ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอาหารนี้จะให้สอดคล้องกับขนาดของตัวกุ้งว่ากุ้งจะกินได้หรือเปล่าจับกินได้หรือเปล่าครับ
ค่ะการขอรับกุ้งก้ามกรามไปปล่อยเนี่ยก็กรณีเดียวกับปลาเหมือนกัน
เหมือนกันครับผมเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวดูหน้าตาขนาดเจ้าตัวกุ้งนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้เขาโตประมาณไหนได้แล้ว
ได้ครับปกติตัวกุ้งเนี่ยไอ้กุ้งก้ามกรามเนี้ยก็จะเล่นแสงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะรวบรวมอยู่เป็นตอนนี้ก็คือ2
ค่ะ
สัปดาห์เนี้ยเมื่อเขาแข็งแรงเนี้ยก็จะรวบรวมอยู่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
นะครับว่ามุมไหนวันนี้ถ้าผมดูก็จะอยู่ประมาณมุมนี้แหละครับ นะจะรวมเป็นกลุ่มอยู่มุมนี้นะครับเห็นไหมครับ
ทำไมเขาต้องหงายท้องด้วยคะ
ครับเป็นระยะหนึ่งของกุ้งก้ามกรามวัยอ่อนนะครับ
ค่ะ
เราอนุบาลจนกระทั่งว่ากุ้งเนี้ยพัฒนาแล้วก็จะกลับตัวนะครับ ว่ายน้ำเหมือนกับกุ้งปกติเขาเรียกว่ากุ้งคว่ำครับ
ค่ะ ค่ะแล้วกี่วันเราถึงจะนำเขาไปปล่อยสู่ธรรมชาติได้
นะครับ ครับจะใช้ระยะเวลา ในการอนุบาลถึงขนาดนั้นใช้เวลาประมาณ เกือบ1 เดือนนะครับก็25
ค่ะ
วันขึ้นไปครับผม
แล้วแม่พันธุ์ของเขาอ่ะเราเอามาจากไหนคะ
แม่พันธุ์นี้ส่วนหนึ่งจะรวบรวมแม่พันธุ์กุ้งจากธรรมชาติในแม่น้ำปากพนัง
ค่ะ
และอีกส่วนนึงก็คือแม่พันธุ์ที่เลี้ยงในบ่อดินของเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งครับนำมาเพาะพันธุ์ครับถังที่เห็นนี้จะเป็นถังฟักไข่อาร์ทิเมีย
ค่ะ อืม
นะครับ ถังนี้จะใช้เป็นถังสีดำ
ค่ะ
นะถ้าดูที่ก้นถังเห็นว่าเป็นสีใสนะครับเพื่อ แสงสามารถลอดผ่านได้
ค่ะ
ตรงนี้ถังแรกเนี้ย กำลังฟักอาร์ทิเมียใหม่ๆเห็นว่า ไข่อาร์ทิเมียเนี้ย จะมีเปลือกสีน้ำตาล
ค่ะ
นะครับยังไม่ฟักออกเป็นตัว นะครับ
อันนี้คืออาหารกุ้ง
อันนี้ก็คืออาร์ทิเมีย นะครับไข่อาร์ทิเมียกำลังฟักอยู่ครับผม
ค่ะ
ถังใบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยครับก็คือเป็น ตัวอ่อนอาร์ทิเมียครับที่
ออกจากไข่แล้ว
ออกจากไข่แล้วหลังเราจะแยกมาจากถังแรกนะครับซึ่งใช้เวลาฟักอาร์ทิเมียเนี่ยประมาณ 18-24 ชั่วโมงก็สามารถแยกมาสำหรับอนุบาลลูกกุ้งลูกปลาได้
ขอดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
แล้วอาร์ทิเมียนี่เรา
ถ้าดูในถังเนี่ยถ้าซูมมาดูเนี่ยเห็นว่าสีจะออกเป็นสีส้มนะครับ
ค่ะ เจ้าอาร์ทิเมียนี้เรานำมาจากไหนคะ
อาร์ทิเมียนี้ซื้อมาครับ
บ่อเก็บน้ำทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นอะไรคะ
คือบริเวณนี้ทั้งหมดจะเป็นบริเวณที่สำหรับเตรียมน้ำนะครับคือน้ำที่เราเอามาจากธรรมชาติเนี่ยจะมีการพักน้ำที่บ่อดินก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะจากบ่อดินปั๊บเนี่ยก็ จะสูบมาพักใส่ถังขนาดใหญ่เพื่อให้ตกตะกอนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะหลังจากตกตะกอนแล้วมาใส่บ่อพวกนี้แหละครับนะ
อืม
ครั้งแรกเนี้ยเรามาตกตะกอนเพิ่มอีกครั้งด้วยการใช้ปูนขาว
ค่ะ
นะแล้วก็ ย้ายน้ำเพื่อทำการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะได้น้ำสะอาดเพื่อไปดูบาลลูกปลาลูกกุ้งครับผม
ค่ะ เราใช้เวลาในการขั้นตอนการเตรียมน้ำประมาณกี่วันได้คะ
ประมาณใน 5-7 วันครับใน
ค่ะ
ของแต่ละบ่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผม
ส่วนต่อไปฝั่งโน้นเป็นอะไรคะพี่ชัยรัตน์
บ่อฟากนี้นะครับก็จะเป็นบ่อสำหรับเตรียมอาหารในสัตว์น้ำใบอ่อนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ไปเลยค่ะ จุดต่อไปที่พี่ชัยรัตน์นำเรามาชมนะคะ ฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นบริเวณเลี้ยงไออาหารสัตว์น้ำไว้อ่อนครับ
ค่ะ
ซึ่งที่เห็นน้ำสีเขียวๆเนี่ยครับคือเป็นต้นพืชชนิดหนึ่งเรียกว่าคอยล่าปกติไอเซลล์จะเล็กนิดเดียวครับแต่ที่เห็นเขียวเข้มแบบนี้ก็คือเซลล์เขาหนาแน่นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเลี้ยงให้เขา มีปริมาณมากเซลล์หนาแน่นเพื่อสำหรับ เลี้ยงแพลงก์ต้นสัตว์ต่อไปก็คือแพลงก์ต้นสัตว์ที่เป็นอาหารสัตว์น้ำไว้อ่อนก็คือโรติเฟอร์ซึ่งมีขนาดเล็กมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นมานิดก็คือไรแดงนะครับซึ่งใช้น้ำเขียวในการเลี้ยง
อื
นะครับ
ม
และอีกส่วนหนึ่งน้ำเขียวนี้ก็ไปใช้ในบ่ออนุบาลสัตว์น้ำนะครับที่เห็นบ่อแรกเมื่อกี้ลูกปลาอายุ3วันนะครับนั่นก็จะใส่น้ำเขียวด้วย
ค่ะ อ๋อ
เพื่อ รักษาคุณภาพน้ำในบ่ออนุบาลเพราะว่าเมื่อเป็นพืชเนี่ยก็จะช่วยดูดซับของเสีย
ค่ะ
ทำให้น้ำในอนุบาลของเรา ลดการเน่าเสียลง
ค่ะ
นะครับ
ปลากินสัตว์กับปลากินพืชเนี่ย เราต้องใช้น้ำที่เหมือนหรือว่าต่างกันยังไงบ้างไหมคะในการเลี้ยง
ถ้าปลากินพืชเนี่ยก็ต้องใช้เป็นต้นพืชนะใส่ไปเป็นอาหารเพราะนั้นถ้าดูบ่ออนุบาลหรือว่าบ่อเลี้ยงปลากินพืชเนี่ยเห็นน้ำสีเขียวนิดนึง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าปลากินสัตว์เนี่ยบางครั้ง ความหนาแน่นของเป็นต้นพืชเนี่ยไม่จำเป็นต้องหนาแน่นมากสำหรับเป็นอาหารของเป็นต้นเป็นของลูกปลาแต่ว่าเราใส่ไปจางๆเพื่อดูดซับของเสียแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นอาหารของเป็นต้นสัตว์ที่เราใส่ไปอนุบาลลูกปลาเพราะนั้น เขียวความเขียวเข้มของปลาที่กินแปลงกินสัตว์หรือว่ากินเนื้อนี่อาจจะเข้มน้อยกว่าครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้พี่ชัยรัตน์บอกว่าโรงเพาะแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ เก็บเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ครับฟากนี้จะเป็นที่พักปลาสำหรับใช้ในกิจกรรมต่างๆก็อย่างเช่นว่า
ค่ะ
ปลาสำหรับพักเพื่อ รวบรวมเพื่อรอไปปล่อยแหล่งน้ำ
ค่ะ
รอเพื่อ จำหน่ายให้กับเกษตรกรไม่ว่าปลาที่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาที่รวบรวมได้จากบ่อดิน
ค่ะ
นะครับจะมาพักในส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งปลาสำหรับพักสำหรับ เป็นพ่อพันธุ์เพื่อเตรียมไว้สำหรับการเพาะพันธุ์
ขยายพันธุ์ต่อ
ขยายพันธุ์ต่อ
คุณผู้ชมคะเราทราบจากพี่ชัยรัตน์นะคะว่าแม้ว่าจะไม่มีการเพาะฟักพันธุ์เต่า แต่ที่นี่ก็มีการอนุรักษ์พันธุ์เต่าด้วย
ครับผม
นะคะ ด้านหลังเป็นเต่าพันธุ์อะไรเอ่ย
ก็ พันเต่าตะหนุครับ
อืม
ในพื้นที่บริเวณชายฝั่งของพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังบริเวณนี้อำเภอปากพนังอำเภอหัวไทรเนี้ยเราจะได้ทราบข่าวกันบ่อยว่า เต่าเนี้ยติดอวน
ค่ะ
หรือว่าสัตว์ทะเลหายากอื่นอย่างเช่นว่าปลาวาฬหรือโลมาเนี้ยติดอวนบ่อย
ค่ะ
นะในส่วนนี้ทางศูนย์ก็ได้ร่วมกับชุมชนในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือในส่วนนั้นด้วย
ค่ะ
บ่อที่เห็นเนี้ยเป็นเต่าตะหนุครับซึ่ง
อืม
ติดอวนของชาวประมงก็แจ้งแล้วก็มามอบให้ ที่นี่ก็ดูแลอนุบาล แข็งแรงแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับ เหลือไว้สำหรับผู้ มาเยี่ยมชมศูนย์นะครับโดยปกติเนี้ยเต่าทะเลเนี้ยเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับหาดูได้ยากนะครับเพราะนั้นเมื่อใครมาเยี่ยมชมเนี้ยสามารถ
ค่ะ
ดูเต่าได้ที่นี่
ค่ะแสดงว่าเต่าติดอวนติดอะไรของชาวประมงอยู่ที่ไหนก็แจ้งมาที่ศูนย์พัฒนาประมง
นะครับ แจ้งมาได้ที่ศูนย์ได้ครับทางนี้ก็จะ
นะคะ
ออกไปดูแลนะครับถ้ามีการบาดเจ็บก็นำมารักษาก่อนแล้วก็เมื่อรักษาแข็งแรงแล้วก็ปล่อยคืนสู่ทะเลไปเพราะว่าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ใหญ่นะครับ
ค่ะ
เราไม่สมควรเลี้ยงไว้ กักขังไว้ในบ่อนะจำนวนมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้เหลือจำนวนน้อยนะใกล้จะสูญพันธุ์เต่าทะเลก็เป็นสัตว์คุ้มครองครับ
คุณผู้ชมคะยังมีอีกที่หนึ่งที่พี่ชัยรัตน์บอกว่าอยากจะอวดคุณผู้ชมนั่นก็คือบ่อเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่อดินใช่ไหมคะอยู่ฝั่งไหนคะ
ครับผม ครับผม อยู่ทางด้านหลังของพื้นที่โรงเพาะฟัก
เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า
ออกไปครับผมครับผม
ไปเลยค่ะ ปลานิลจิตรลดาจำนวนตัวผู้15ตัวตัวเมีย30ตัว รุ่นโฟคุณผู้ชมคะนี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลานิลที่พี่ชัยรัตน์คัดแยกมาจากบ่อดินนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
พี่ชัยรัตน์พอจะจำได้ไหมคะว่าทั้งหมดมีกี่บ่อ มาถึงบ่อดินนะคะซึ่งมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ได้คะที่ศูนย์เนี่ย
ประมาณ40ไร่ได้ครับบริเวณนี้ครับผม
ค่ะ ตรงนี้ประโยชน์ของบ่อดินทั้งหมดที่เราเห็นไกลสุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ยเราใช้ประโยชน์ทำอะไรบ้าง
ครับผมคือบ่อดินเนี่ยมีความสำคัญต่อการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำมากนะครับเพราะว่าส่วนโดยเฉพาะในเรื่องของการเลี้ยงพ่อพันธุ์ให้มีความสมบูรณ์นะครับเป็นที่รวบรวมพ่อพันธุ์สัตว์น้ำไม่ว่ากุ้งก้ามกรามนะครับเราก็เลี้ยงบริเวณนี้นะครับพ่อพันธุ์ปลานิลนะครับพ่อพันธุ์ปลาตะเพียนขาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อพันธุ์ปลายี่สกพ่อพันธุ์ปลาบ้าเลี้ยงบริเวณนี้หมด
ค่ะ
นะครับนอกจากใช้เป็นบริเวณแหล่งเลี้ยงพ่อพันธุ์แล้วนะครับก็จะใช้ในเรื่องของการอนุบาลนะครับอนุบาลในลูกปลา ที่เห็นเมื่อสักครู่เริ่มแรกรายการนะครับก็คือว่าหลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนแล้วก็ปล่อยพ่อพันธุ์ให้ ผสมพันธุ์เองแล้วก็ ฟักออกไปตัวเราก็ย้ายมาอนุบาลในบ่อด้านนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
การเลี้ยงปลาน้ำจืดเนี่ยในบ่อดินกับบ่อซีเมนต์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
มีความแตกต่างกันครับก็คือบ่อดินเนี้ยจะมีความสมบูรณ์ของตามธรรมชาตินะครับมีธาตุอาหารนะครับซึ่งได้จากดินเนี่ยครับ
ก็ระบุอยู่แล้วว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับแต่ถ้าในบ่อซีเมนต์เนี่ยครับข้อดีก็คือเราสามารถดูแลได้ใกล้ชิด
ค่ะควบคุมได้
นะครับควบคุมได้ครับผมแต่ต้นทุนสูงนิดนึงครับผม
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวของรายการในหลวงในดวงใจในวันนี้กับศูนย์พัฒนาประมงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริช่วงท้ายนี้อยากจะให้พี่ชัยรัตน์เนี่ยได้ฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้ในเรื่องของช่องทางการขอรับบริการจากศูนย์นิดนึงว่าเราสามารถติดต่อผ่านช่องทางแจ้งข่าวสารอะไรกันยังไงได้บ้างคะ
ครับผมช่องทางการติดต่อของศูนย์เนี่ยครับก็คือทางโทรศัพท์นะครับ 075416180 ถึง
ค่ะ
1ครับผมทางเว็บไซต์ก็คือ เข้าเว็บไซต์ www.fishery.go.th acf/cf ปากพนังนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็สามารถเข้ามาพบหาที่ศูนย์ได้โดยตรงนะครับซึ่งอยู่บริเวณคอสะพานข้ามแม่น้ำปากพนังสังเกตให้ทีนี้งานที่บริการหลักๆที่ถ่ายทำวันนี้ส่วนหนึ่งเป็นในเรื่องของการผลิตสัตว์น้ำ
ค่ะ
นอกจากนั้นทางศูนย์มีงานภารกิจอื่นนะครับที่สามารถใช้บริการก็อย่างเช่นในเรื่องของการมาตรฐานฟาร์มสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่นะครับจำเป็นต้องจับกุ้งเพื่อ
ค่ะ
จำหน่ายนะครับก็ต้องมาขอหนังสือ กำกับการจำหน่ายพันธุ์สัตว์น้ำขอใบรับรองมาตรฐาน GAP
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการดูแล ความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำในอ่าวปากพนังนะทางศูนย์ยังมีกิจกรรมในเรื่อง
ค่ะ
โครงการฟื้นฟูทรัพยากรในอ่าวปากพนังซึ่งปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปีละ12 ล้านตัว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพี่น้องบริเวณนั้น มีอาชีพในเรื่องของการจับสัตว์น้ำอย่างเดียวนะทางศูนย์ก็ ดูแลในส่วนนั้นด้วยครับผม
ค่ะต้องขอฝากไปยังคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของพี่น้องชาวประมงนะคะขอให้ยึดอาชีพนี้ตามแนวพระราชดำริแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าเป็นแนวพระราชดำริอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงพระราชทานมาเพื่อประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะหมดเวลาของในหลวงในดวงใจในวันนี้แล้วช่วงท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชัยรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
รวมถึงขอขอบคุณไปยังศูนย์พัฒนาประมงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมประมงนะคะและก็ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่รับชมมาโดยตลอดสำหรับวันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ